สวัสดีชาวอนิเมะทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็แฟนๆเรื่อง Attack on Titan ทุกคนเลยนะครับ อันนี้คือความรู้สึกหลังดู Attack on Titan Final Season นั่นคือตอนสุดท้าย part ที่ 2 นั่นเองครับ ใครที่ไปดูมาแล้วนะครับผมก็คอมเมนต์กันได้ว่ารู้สึกยังไงโอเคกับตอนจบของมันหรือเปล่าสำหรับผมในคลิปวิดีโอนี้ความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับ อะไรที่ไม่ได้พูดในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วก็อาจจะมี spoil บ้างในบางจุด เพราะว่ามาพูดคุยกันนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าใครใจดีก็ Super Thanks มาได้ 10-20 บาทก็เป็นกำลังใจให้ผมมากแล้วนะครับก็ช่องของเรานั้นมีระบบสมาชิกแล้วนะผมเพียง 20 บาท มีสิทธิพิเศษมากมายลองไปอ่านกันดูนะครับผมขายของก็จบแล้วก็ไปดูกันเลย
ただ走ってるだけで気持ちよかった。その時、僕はなぜかこう思った。ここでさ。
อันนี้ความรู้สึกแรกนะครับผมที่ผมดูตอนเริ่มเรื่องนะฮะของ part ที่ 2 เพราะว่า part ที่ 1 กับ part ที่ 2 นี่มันก็เว้นระยะนานเนาะถ้าอยากจะดูให้อินจริงๆผมแนะนำว่าไปดู part ที่ 1 ก่อน แต่ถ้าจะให้อินสุดๆก็ไปดูตั้งแต่ part แรกตอนที่ 1 กันไปเลย ก็ไปดูสัก 88 ตอนนั่นแหละคุณจะอินเลยดูรวดเดียวนะครับ ก็น่าจะตายกันข้างหนึ่งแหละ ส่วนตัวของผมนั้นไม่ได้ไปทวนดูเลยนะครับ คือมาดู part ที่ 2 เลย ซึ่งเริ่มเรื่องของ part ที่ 2 นะครับผมก็ต่อจาก part ที่ 1 แบบเป๊ะๆเลย ซึ่งต่อสู้กันแบบนัวและก็มันมาก ส่วนฉากแอคชั่นผมก็ไม่ได้ว่ามันไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นสำหรับผมนะ คือความรู้สึกคือแม่งมันเป็นอนิเมะที่ดีเกินไปอ่ะมันมีไม่กี่เรื่องที่ผมให้คะแนนเยอะมากๆ หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าความผูกพันของเรื่องนี้ เพราะว่าผมดูมาตั้งแต่ป.5 ป.6 มั้ง ตอนนี้แม่งม.6 แล้วไอ้เหี้ยเพิ่งจบ แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับอนิเมะเรื่องนี้เพื่อนๆให้กี่คะแนน ส่วนผมจะกักไว้บอกตอนท้ายแล้วกันนะครับ มาพูดถึงเรื่องหลักๆกันในเรื่องดีกว่านะครับผม เรื่องเนื้อเรื่องของ part นี้เฉพาะ part นี้นะครับผม ผมให้ 9.1 คะแนน เพราะว่าเป็นเนื้อเรื่องที่เหี้ยแม่งดีมาก มันอาจจะไม่ได้แอคชั่นจ๋าก็จริงนะฮะใน part นี้ part ท้ายนี้นะครับผมเหมือนจะเอาปริศนาจากต้นเรื่องรวมมาถึงท้ายเรื่องเลยนะครับผมมาประมวดปมแล้วก็มาบอกใน part นี้ คือมันแบบไขข้อสงสัยของคนดูได้เกือบทุกอย่าง แล้วก็ทิ้งปริศนาไว้บ้างเป็นบางสิ่ง เพื่อให้มันมีมิติในการจบแบบสมบูรณ์และ happy ending คือตอนจบอ่ะผมโอเคกับมันมากๆ ไม่รู้บางคนอาจจะไม่โอเค แต่ผมโอเคสุดๆ คือมันจบอย่างนี้ก็ดี จบอย่างอื่นก็ดี หรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้ๆจบอย่างเงี้ยดีแล้วสำหรับผมนะ เพื่อนๆคิดยังไงกับด้านเนื้อเรื่องของตอนนี้ part ที่ 2 บ้าง หรือทั้งเรื่อง Attack on Titan ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ด้านต่อไปฮะด้านภาพผมว่าไม่รู้นะบางคนอาจจะบอกว่า part สุดท้ายเนี่ยภาพสวยมากแต่พูดตรงๆว่าผมไม่ค่อยถูกจริตกับภาพตั้งแต่ซีซั่นที่4อ่ะไม่ค่อยถูกจริตมากๆเลยรู้สึกว่ามันมีแบบความแข็งของมันน่ะผมให้แค่ 7.8 พอภาพนะเพราะมันบางฉากมันก็สวยแหละแต่แบบมันจะสวยกว่านี้ก็ได้ถ้าไม่รู้สิผมไม่ค่อยถูกจริตอะนะแต่ผมให้ 7.8 ไม่รู้เพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับด้านต่อไปฮะเสียงประกอบและ Sound Effect เอาไปเลย แม่งโคตรดีอันนี้ 9.1 ดีมาก ต่อให้มันจะมารีมิกจากภาคที่1ก็ตามทีมันจะเอาเพลงจากภาคที่1มารีมิกก็ตามทีแต่มันก็ยังดีอยู่ดีสำหรับผมนะผมชอบมากดนตรีแบบนี้แล้วก็ Sound Effect แบบนี้ มันไม่เยอะเกินแล้วก็น้อยเกินอ่ะมันไม่ได้แบบใส่แบบพร่ำเพรื่ออันต่อไปครับผมด้านการพากย์อันนี้ก็ดีครับ 8.7 มันไม่มีอะไรที่ต้องติหรืออะไรอ่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบโอ้โหใส่กันสุดขนาดนั้นแต่ก็ดีมันดีแบบไม่มีอะไรที่แบบต้องติติงอะไรแล้วมันแจ๋วของมันอ่ะแจ๋วด้วยตัวของมันเอง สรุปได้เลยนะครับว่าเรื่องนี้เป็นอนิเมะที่ทุกคนต้องไปดูและไปดูซะเรื่องนี้ใครที่ยังไม่ดูหรือดองไว้ไปดูซะแม่งดีเกินต้องพูดแบบนี้เลยดีเกินไปอนิเมะเรื่องนี้มันดีเกินไปอ่ะผมดูน้ำตาไหลอ่ะเหมือนแบบว่าตอนสุดท้ายตอนไคลแม็กซ์ของมันอ่ะตอนที่เรียกยังไงอ่ะมิกาสะพูดนะ spoil นะตรงเนี้ยตอนที่มิกาสะตัดหัวเอเลนอ่ะผมนึกว่ามันไม่มีอะไรแล้วแบบอุ๊ยทำไมมันธรรมดาจังสำหรับผมนะแต่หลังจากนั้นแหละมันประมวดปมแบบตั้งแต่ต้นเรื่องท้ายเรื่องว่าไอ้ตรงเนี้ยมันทำเพราะอะไรมันเครียดขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยตัวละครที่ทำลงไปอ่ะแบบแล้วคุณลองนึกดูอ่ะคุณดูตั้งแต่ต้นเรื่องมาจนถึงตรงเนี้ยแล้วแบบโอ้โหมันแบบมันเหมือนแบบเอาทั้งหมดมารวมแล้วก็มาจบกันตรงนี้แล้วแบบคือผมแบบน้ำตาไหลเลยแบบเหมือนกูดูมาเป็น10 ปีแล้วสุดท้ายมันจบมาแบบมันเหมือนแบบความคิดถึงว่าแบบโอ้โหกูดูมาอย่างยาวนานอยู่กับมึงตั้งนานโอ้โหบทสรุปมันคือตรงนี้คุณลองนึกดูนะว่าเอเลนฆ่าประชากรในโลกไปถึง 80% ใช่ปะแล้วมันจะคิดยังไงอะว่ามันฆ่าคนขนาดนั้นอะคนคนเดียวมันรับไม่ไหวหรอกแต่อามินอะพูดว่าเอเลนกับอามินอะเป็นจุดเริ่มต้นทั้งคู่เหมือนอามินอะเป็นคนช่วยเอเลนว่าแบบกูก็ผิดนะมึงไม่ได้ผิดคนเดียวแบ่งๆกันอย่างเงี้ย ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ถ้าคุณแบบรู้สึกผิดมากๆหรือแบบมีอะไรที่หนักอึ้งในตัวคุณรับไม่ไหวอะถ้าคนอื่นมาช่วยแบ่งเบามันก็จะดีใช่ไหมล่ะอามินก็คงจะประมาณนั้น อนิเมะเรื่องนี้นะผมให้ทั้งหมดนะครับ 9.3 คะแนนฮะสำหรับตอนนี้ก็เป็น 9.1 ไปแล้วกันครับ เพราะอะไรฮะอนิเมะเรื่องนี้นะถ้าคนแบบว่าคาดหวังว่าไอ้เหี้ย part สุดท้ายนี่แม่งต้องเดือดกันจัดๆแบบต่อสู้แอคชั่นจ๋านี่บอกเลยว่าผิดหวังกันแน่นอน มันก็มีแหละครับแอคชั่นนะแต่มันไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้น มันเหมือนแบบเอาข้อสงสัยแล้วก็ปริศนาทั้งเรื่องนะฮะประมวลปมแล้วก็มาตอบใน part นี้มันก็จบแบบสวยมากๆลองไปดู เพราะมันเป็น part จบตำนานของ Attack on Titan แล้วฮะ ต่อให้แม่งจะบอกว่า Final Season แต่แม่งโคตรจะยืดเลยมึง part 1 part 2 part 3 part 3.2 ครึ่งหลังครึ่งหน้า ปัญญาอ่อนเอาจริงๆนะ ถ้ามันมาไวกว่านี้หรือมันไม่กักมาก เอาจริงๆกับมันกักไอ้เรื่องเนี้ย ถ้ามันไม่กักมากเนี่ยผมบอกตรงๆว่าคนดูอาจจะอินแล้วมันไฮกว่านี้ หรือถ้าคุณลองไปดูตั้งแต่เริ่มจนท้ายเนี่ยมันอาจจะอินกว่านั้น เพราะว่ามันเว้นเวลาช่วงเวลาไว้เยอะดูแต่ละตอนแต่ละตอนมันมาทีดิท้อเลยอ่ะ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับ Attack on Titan ทั้งเรื่องหรือ part นี้กันบ้างครับผมคิดยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ อยากจะรู้จริงๆ มาคุยกันในตอนจบตอนสุดท้ายของ Attack on Titan กันดีกว่าฮะคอมเมนต์กันเยอะๆผมอันนี้ผมอ่านจริงๆนะและนี่ก็คือความรู้สึกของผมทั้งหมดครับผมที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังนะฮะไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไง ถูกใจไม่ถูกใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องที่มันหนาหูกันแบบมิกาสะมีผัวใหม่จริงหรือเปล่าครับอะไรเงี้ยผมก็พูดตรงๆว่า บ่รู้เลยแต่ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันหรือมีทฤษฎีอะไรก็คอมเมนต์กันบอกได้นะครับอยากรู้เหมือนกัน แต่มันน่าคาใจนะฮะตรงนั้นนะต่อให้ตอนจบของ Attack on Titan มันจะบอกถึงอนาคตว่าสุดท้ายแม่งก็มีสงครามอยู่ดี พวกมึงก็บึ้มบัมซอมบี้เมืองระเบิดกันอยู่ดีก็ตามที แต่ก็ยื้อเวลาให้เพื่อนๆของเอเลนนั้นอยู่จนแก่ตายได้ถูกอะนั่นแหละฮะ ตามนั้น อันนี้นะฮะไม่เกี่ยวกับคลิปวิดีโอแล้วถ้าใครจะปิดก็ปิดไปนะครับถ้าใครติดตามผมมาอย่างยาวนานนะครับแต่ก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่เพราะว่าลงบ้างไม่ลงบ้าง ผมทำคลิปวิดีโอ Attack on Titan มามากมายนะครับผมสมัยก่อนนะสมัยนี้ไม่ค่อยได้ทำแล้วเพราะว่าทำไม่ทันดูไปก็ทำไม่ทัน ล่าสุดเหมือนจะปีที่แล้วมั้ง Attack on Titan ที่ผมทำเป็นปีแล้วอ่ะแต่ผมก็ผูกพันกับมันไงก็ทำกันหลายคลิปอยู่ก็มีข้อมูลหนาแน่นในการที่แบบว่าผมทำมาเนาะ มันก็เลยผูกพันแล้วก็อินกับมัน แล้วก็มีอนิเมะไม่กี่เรื่องที่ทำให้ผมน้ำตาไหลได้ รวมถึงเรื่องนี้ตอน part สุดท้าย part อื่นก็เกือบซึมๆเฉยๆ part อื่นก็นั่นแหละครับ พูดให้ฟังกันเฉยๆตรงเนี้ย ถ้าใครฟังก็คอมเมนต์กันได้นะฮะว่าพี่ผมฟังพี่บ่นด้วยนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ครับผมก็คงจะไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าใครใจดีก็ Super Thanks กันมาได้10-20 บาทก็เป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากมายแล้วนะครับ และช่องของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะผมเพียง 20 บาทมีสิทธิพิเศษมากมายลองไปอ่านกันดูนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าผมอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์กัน ทำหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ